เคยทราบไหมครับว่าฝั่งตะวันตกเนี่ย เวลาเขาตั้งชื่อสินค้าและแบรนด์และบริการของเขาเนี่ยเขามักจะใช้วิธีการเอาชื่อตระกูลหรือชื่อผู้ก่อตั้งเนี่ยมาเป็นชื่อแบรนด์เนาะเหมือนที่เราเคยใช้ใน Mercedes-Benz ใช่ไหมครับก็มาจากคุณคาร์ลเบนซ์ใช่ไหมฮะหรือรถยนต์ Ford เนี่ยก็มาจากคุณเฮนรี่ Ford อะไรทำนองนี้นะครับหรือกระเป๋า Gucci ก็จะมาจากชื่อและผู้สกุลผู้ก่อตั้งเหมือนกัน วิธีการก่อตั้งแบรนด์แบบนี้เนี่ยมันมาจากรากฐานว่าเอ้ยผมทำสิ่งนี้ได้ดีผมทำสิ่งนี้มานานนะผมเอาชื่อเสียงเอา legacy ของตระกูลผมเป็นหลักประกันเลยว่าคุณซื้อไปไม่ผิดหวังแน่สินค้านี้คุณภาพดีแน่นอนอะไรทำนองนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าสินค้าที่มาจากแบรนด์ทางฝั่งตะวันตกไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรืออเมริกาเนี่ยก็มักจะใช้วิธีนี้เนาะใช้วิธีการตั้งชื่อแบรนด์ตามชื่อคนชื่อผู้ก่อตั้งชื่อตระกูลเขาอะไรทำนองนี้เนาะ กลับมาที่ฝั่งจีนเนี่ยกลับไม่เหมือนกันเพราะจีนเนี่ยก็เพิ่งเริ่มก่อตั้งสร้างแบรนด์ใหม่ๆเนาะในโลกยุคใหม่จีนเนี่ยเขาจะ ไม่ได้พูดไปถึงชื่อผู้ก่อตั้งเหมือนเวลาเราเห็นแบรนด์จีนไม่ว่าจะเป็น Xiaomi หวาเว่ยมี่เสวยมันจะไม่ค่อยมีอะไรที่เกี่ยวกับผู้ก่อตั้งเนาะแต่เขาจะใช้วิสัยทัศน์หรือใช้ความมุ่งมั่นหรือใช้ปรัชญาในการดำเนินธุรกิจนั่นแหละเป็นตัวที่ใช้ก่อตั้งสร้างแบรนด์ผมยกตัวอย่างสองชื่อเนาะชื่อที่หนึ่งอย่างเช่นหวาเว่ยที่เรารู้จักในภาษาจีนเนี่ยชื่อหวาเว่ยนะครับ หวาเนี่ยก็คือประเทศจีนนั่นแหละเว่ยเนี่ยก็คือเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศจีนรวมกันสองคำง่ายๆหวาเว่ยก็คือทำเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศจีนนะครับอันนี้ก็คือชื่อแบรนด์ของหวาเว่ย มาที่แบรนด์ที่2อย่าง Xiaomi เนี่ยจริงๆแล้วเสี่ยวแปลว่าเล็กเนาะหมี่เนี่ยแปลว่าเมล็ดข้าวหรือข้าวฟ่างจริงๆมันมีคำพูดนะครับในปี 1940 ที่เหมาเจ๋อตุงเคยใช้อะเขาเรียก Xiaomi เจียปู้เฉียงนะครับก็คือตอนนั้นมันเป็นสงครามที่สู้กัน China Civil War เนาะระหว่างประเทศจีนกับญี่ปุ่นคล้ายๆกับญี่ปุ่นเขามีปืนใหญ่มีอาวุธที่ทันสมัยอะแต่ฝั่งจีนน่ะเขามีแค่ Xiaomi ก็คือมีแค่ข้าวฟ่างไว้กินนะครับแล้วก็มีปืนไรเฟิลเล็กๆแต่ตอนจบเขารบชนะได้ซึ่ง Xiaomi เนี่ยหรือเหลยจุนเนี่ยตอนที่เขาพูดในเรื่องการก่อตั้งสร้างแบรนด์เนี่ยเขาก็เล่าไปว่าเฮ้ยจริงๆตอนนี้เขาเหมือนกับสถานการณ์ตอนนั้นในปี 1940 เลยเนาะ เหมือนกำลังสู้อยู่กับยักษ์ใหญ่อย่าง Apple Samsung ที่โอ้โหมีแบรนด์มีอำนาจต่อรองกับซัพพลายเออร์มีเขาเรียกว่ามีงบ R&D คือมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ Xiaomi ไม่มีนะฮะ Xiaomi ก็ต้องโฟกัสไปที่ Product ที่ดีเหนือกว่าโฟกัสไปที่การเครื่องที่ทนกว่าและราคาที่ดีกว่าเพื่อจะเอาชนะให้ได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นความแตกต่างก็คือแบรนด์ตะวันตกก็มักจะใช้อดีตมาเป็นตัวรับประกันให้เราซื้อสินค้าเขาด้วยความสบายใจแต่แบรนด์จีนก็มักจะใช้อนาคตเป็น